วันนี้นะครับเราจะพามารู้จักมะม่วงกันนะครับเนี่ยมะม่วงมีสายพันธุ์อะไรบ้างที่นิยม อันนี้มหาชนกนะนี่มหาชนกนะ นี่ครับ อันนี้มะม่วงศรีวิชัยนะ นี่ครับเขาจะมีชื่อบอกนะ มะม่วงศรีวิชัยนะเป็นอย่างนี้นะนี่ ตามด้วยมะม่วง อาร์ ทู อี ทู นะครับ อาร์ ทู อี ทู เป็นมะม่วงกลมๆนะอย่างนี้นะ อันนี้มะม่วงงาช้างแดงนะ งาช้างแดงเขาจะมีป้ายบอกนะเราก็ไม่รู้จักเหมือนกันนะ อันนี้คือ มะม่วงอะไรแขกขายตึกมะม่วงแขกขายตึกนะเออมีอย่างนี้ด้วยครับนี่ อันนี้คือมะม่วงแก้ว อันนี้มะม่วงแก้วนะ มะม่วงแก้วนะอ่ะอันนี้น้ำดอกไม้ น้ำดอกไม้ดิบนะนี่ อันนี้คือแดงจักรพรรดินะแดงจักรพรรดิก็คือสีจะแดงๆนะนี่